สวัสดีจ้ะพี่น้อง ไปตามหาอันนี้มาจ้ะ โรตีค่ะ แผ่นโรตีเนาะค่ะเนาะ อยากกินหลาย นั่งอยู่กับคืนห้อมหอห้อมหออยู่ก็เลยไปซื้อ ไปนำหาไปในเมืองมาค่ะ แล้วก็ไปนำหาตัวนี้นำดิ คิดว่าสิบ่เจอก็เจอเนาะค่ะเนาะ นุ่มข้นหวานพะนะ เลิศแท้มือนี่ ผัดซื้อมากองเดียวเด้อันนี้ นี่พี่น้อง ซื้อมากองเดียวพี่น้อง กล่องนี้มีกี่แผ่นไม่รู้ จักมันว่ามีจักแผ่น มีจักแผ่นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหกแผ่นพี่น้อง หกแผ่นนะคะคุณ นี่ค่ะ โอ้ย มันยังแข็งอยู่แต่ว่ามาดามก็คืออยากแท้ล่ะ <laughs> ซื้อมาหอดบ้าน มันเป็นของแช่แข็งพี่น้อง ไปอัน ไปร้าน อ่า ไปร้าน อ่า คน คนอินเดียบ่พี่น้อง ร้านคนอินเดียบ่หึ อันนี้จะเป็นเนยเนาะค่ะเนาะ เอาเนยลงใส่ในกระทะ แล้วก็เปิด โอ้ย อยากกิน ขึ้นไป ขึ้นพออาบัง <laughs> ขึ้นพออาบังอัน ยามสื่อเนาะ ยามเขาสื่อเขาน่ะ เขาก็เฮ็ดปั๊บแปบปั๊บแปบ อันนี้มันเป็นแผ่นสำเร็จแล้วพี่น้อง ยังบ่ยังก็สิกินละมื้อนี่มันอยากกินเนาะ นมข้นก็ได้มาแล้ว นมข้นก็ได้มาแล้ว แผ่นอันนี้ก็ได้มาแล้ว ให้มันร้อนก่อนเนาะ <laughs> เฮาทอดสองแผ่นพี่น้อง มาค่ะ วันนี้เราสิจัดการเนาะค่ะเนาะ เราจะโรย นมข้นค่ะ อุ้ยฟินเฟอร์ <laughs> พี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลด้วยค่ะ นี่ค่ะ อืม แซ่บตลอดประเทศนี้พี่น้อง อืม แถมน้ำตาลอีกจักหน่อยเนี่ย อืม เราจะทำเป็นม้วนๆนะคะ โอ้ยพี่น้องอืมอืมแซ่บจ้ะพี่น้อง บ่ทันกินได้นี่ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องนะฟังเสียง อืม มันก็แซ่บทะละบาดนี่ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าแต่กินหลาย ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้กินโรตีค่ะ